ศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัฒน์
อืม
เหมจุฑาหัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ครับ
อืม ครับผม
สวัสดีครับอาจารย์ธีรวัฒน์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณพ่อคุณจักรเพชรครับ
ครับผมอืม
วันนี้เห็นอาจารย์โพสต์ Facebook
อืมหืม
เหมือนจะสะท้อนอะไรบางอย่างให้กับสังคมโดยเฉพาะเรื่องของการรับมือ
อืม อืมหืม
และก็ความเครียดที่สะสมอยู่ในบุคลากรทางการแพทย์
อืมหืมหลายเรื่องนะอืม
มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะทำให้การรักษาเนี่ยมันก็เกิดปัญหาได้เหมือนกันใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
อืม อืม
ครับแน่นอนนะครับเพราะว่าณขณะนี้จริงๆแล้ว ทางบุคลากรทางการแพทย์ทั้งหลายนะครับ
ครับ
หน้าที่สำคัญนะครับก็มีอยู่แล้วนะครับในเรื่องการรักษาโรคต่างๆซึ่งก็แท้ที่จริงแล้วเนี่ยก็ ผู้ป่วยก็หนาแน่นอยู่แล้ว
อืม
ครับ
ในขณะเดียวกันนะครับก็มีเรื่องของการป้องกันให้ความรู้สุขภาพต่างๆทีนี้พอมีสถานการณ์โควิดเข้ามา
อืม
นะครับโควิดตอนนี้ก็เข้ามาครองสัดส่วน ของผู้ป่วยที่เราต้องดูแล
อืม ครับ
นะครับและขณะเดียวกันก็คือต้องครองเตียงด้วย
อืม
บุคลากร จะเรียกว่าเกือบ อาจจะ 90% แล้วนะครับ
อืม
ในโรงพยาบาลของกรุงเทพและปริมณฑล
เป็นโควิดทั้งนั้นเลย อืม
ต้องดูแลโควิดนะครับในขณะเดียวกันก็มีพวกเราจำนวนมาก ที่มีการติดเชื้อโควิดไปด้วยแม้ว่าจะได้รับวัคซีนไปแล้วก็ตามแต่
ครับ
นะครับซึ่งเป็นที่มาว่าทำไมต้องมีการฉีด booster
อืม
ตรงนี้เองนะครับความสูญเสียที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยมัน มีทั้งผู้ป่วยที่ไม่ใช่โควิดเอง
อืม
มีทั้งผู้ป่วยที่เป็นโควิดซึ่ง
ครับ
ขณะนี้นะครับก็ อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าผู้ป่วยโควิดซึ่งรุนแรงมาก
อืม
ถึงขนาดต้องใส่ท่อ
อืม
หรือจะเพียงแค่เป็นออกซิเจนที่ มีอัตรา สูงนะครับ
อืม
หรือที่เรียกว่าไฮโซตรงนั้นเองก็ต้องมีผู้เชี่ยวชาญ
ครับ
หลายคนเข้ามาดูในคนไข้หนึ่งคน
อืม
ตรงนั้นเองก็คือทำให้มีการขาดแคลน ผู้เชี่ยวชาญที่จะให้คำแนะนำหรือว่าในการรักษานะครับ
อืม
ครับ อาจารย์ก็เลยบอกว่าอยากจะมีใครสักคนหนึ่งที่
อืม
อาจจะเป็นพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยปกป้องอนาคตของระบบ
อืม
สาธารณสุขบ้านเราให้ดีกว่านี้หน่อย
อืม
ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
<laughs> เออ ยังไงครับอาจารย์อืม
จริงๆคงเป็น ความ รำพึงรำพันมากกว่า
<laughs> ครับ
ว่า
อืม
ณขณะนี้ยังไม่เห็น ใครที่จะขี่ม้าขาวมาได้นะครับเพราะว่า
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยทาง ผู้หลักผู้ใหญ่เองนะครับ
อืม
คนด่านหน้าเองนะครับที่รู้สถานการณ์ดีนะครับก็สะท้อน
อืม อืม
ภาพเหตุการณ์ให้ ทางผู้บริหารให้ท่านทราบ
ครับ
ครับ
ครับแล้วก็ พร้อมกับชี้ช่องทางว่าควรจะต้อง ทำอย่างไรบ้าง
อืม
อือฮึ
นะครับแล้วก็มีการบูรณาการอะไรต่างๆแม้กระทั่งตอนนี้เองก็อย่างที่เห็น นะครับว่าทางแพทย์หลายๆส่วนก็เข้ามาช่วยยกตัวอย่างเช่นทางแพทย์จากต่างจังหวัดคือทาง
อืม แพทย์ชนบทอือฮึ
แพทย์ชนบท
อืม
อืม
นะครับซึ่ง ก็ถือว่าทางจังหวัดของตนเองนั้นตอนนี้สถานการณ์ยังไม่มากแต่ว่าก็พยายามเข้ามาช่วย
อืม
พวกเราที่หนาแน่น
อือฮึ
นะครับแต่ว่า ก็สะท้อนสถานการณ์ที่เป็นจริงหลายๆอย่างให้
อือฮึ
อืม
แต่ก็ดูเหมือนกับว่าก็ ตัดพ้ออยู่เนืองๆนะครับว่า
อืม
เรื่องยังดูยังไม่ได้เร็วทันใจเท่าไหร่
อือฮึ
แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีปัญหา ในเรื่องของการ ปฏิบัติในเชิงรุก
อืม
เพราะว่าขณะนี้นะครับอยู่ในเชิงรับอยู่ตลอดซึ่งรับจนกระทั่งคงไม่ไหวไม่ว่าจะโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ที่
อืม ครับ
จุฬาก็มีการเปิด ICU หรือว่าที่ศิริราชก็มีการเปิด
อืม
ICU แต่แน่นอน 100% การเปิด
ครับ
ICU ที่มีการใส่ท่อหรือใส่เครื่องช่วยหายใจตรงนี้ไม่พอแน่ๆ
อือฮึ
อย่างที่เราเห็นตัวเลขว่ามีผู้ที่ต้องใส่ท่อ ที่ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจประมาณ 1,000 คนหรือ 1,100 คน
อือหือ
ที่ตัวเลขตรงนี้มันแช่อยู่ตรงนั้นนะครับเพราะว่า
ครับ
มันมีเตียงแล้วก็มันมีอุปกรณ์อยู่เท่านั้นเอง
อืม
แต่ถ้าหากว่า เรามี ICU ที่ไม่จำกัดจำนวน
อืม
มีเครื่องช่วยหายใจหรือว่าใส่ท่อไม่จำกัดจำนวนตัวเลขตรงนี้เนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยว่ามันมากกว่า 1,000 หรือว่ามากกว่า 1,100 คน
อือฮึ
แล้วก็ณขณะนี้การรักษาก็ยังติดอยู่ที่ ไฮโฟลว์นะครับก็คือการใช้ออกซิเจน
อืม ครับ
ที่มีอัตราสูงแล้วก็ต้องมีเครื่องที่สำหรับผลิตออกซิเจนต่างๆซึ่งตรงนี้เองก็เป็นคอขวด
ครับ
ซึ่งก็จะมีปัญหาอยู่ค่อนข้างรุนแรงพอสมควรนะครับสำหรับ การที่ต้อง supply ออกซิเจนสำหรับผู้ป่วยเหล่านี้นะครับ
เห็นมีเหมือนกับว่า Facebook ของนายกเองบอกว่าตัวเลขของผู้ที่ติดเชื้อรายวันเนี่ยนะครับดูเหมือนว่ามันจะนิ่งอยู่ที่สัก20,000หรือเหมือนจะขยับลง มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับคุณหมอครับอือฮึ อือฮึ
ใน เด็กๆด่านหน้านะครับซึ่ง
อืม
เขามีเครือข่าย นะครับมากกว่าที่เราเห็นนะครับแล้วก็อยู่ในเครือข่ายทั่วประเทศ
อืม อือฮึ ครับ
โดยแท้จริงแล้วนั้นตัวเลขของผู้ป่วยที่ติดเชื้อจริงๆนั้นเนี่ยมันควรจะมากกว่าที่เราเห็น
อืม อืม
ตัวเลขที่รายงานไปแต่ละวัน
อือฮึ
ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าเราเข้าไปตรวจมากแค่ไหน
นั่นน่ะสิ
ถ้าตรวจ
อือฮึ
ไม่มากนักนะครับตัวเลขมันก็ที่บวกมันก็จะปรากฏอย่างที่เห็น
อืม อืม
แต่ว่าอาจจะดู ขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์ของการติดเชื้อด้วย
อือฮึ
แต่อย่างไรก็ตามถ้าหากว่าตรวจได้เท่านั้นนะ
อืม
อืม
ครับตัวเลขมันก็คงออกมาได้
มันก็แค่นั้นน่ะเนาะอืม
เอง
อืม
แม้กระทั่งตอนนี้ตัวเลขของATK
ครับ
ครับ
ครับที่เป็น rapid test ตัวนั้นเองก็
อืม
แต่เท่าที่ทราบก็ยังไม่ได้นำรวมเข้ามาอยู่ในข้อมูลที่ในการตรวจด้วยกระบวนการ
อ๋อ
PCR อยู่นะครับ
อืมก็เห็นคุยกันเรื่อง
อืม
ATK กันมาเป็นสัปดาห์แล้วเหมือนกันนะว่าจะให้เอามารวมก็ยังไม่เอามารวมกันสักทีเลยเหมือนกันแล้วก็เลย ยังงงๆกันอยู่ว่าตกลง ATK มันเอามาใช้กัน มารวมกันตรงนี้หรือเปล่าแล้วก็ไม่ได้มารวมกันสักทีเหมือนกันนะฮะอืม
ครับคือความจริงในเรื่องของการตรวจไวแบบนี้นะครับก็มีการเสนอกันตั้งแต่มีนาคมปีที่แล้วคือปี 2563 ตั้งแต่การควบรวมทั้ง
อืม อือหือ โอ้โห อืม
การตรวจเลือด
ครับ
หลักฐานของการติดเชื้อหรือว่าการหา เจ้าตัว ATK แบบนี้นะครับแต่ว่า
อืม
ตอนนั้นเองก็ ยัง คือไม่ทราบเหตุผลชัดเจนเหมือนกัน
ครับ
อืม
เพราะว่าในประเทศต่างๆไม่ว่าจะประเทศที่ อยู่ในระดับเราหรือต่ำกว่าเราก็ตามนะครับ
ครับ
ครับ
ก็ <coughs> มีความพยายามที่จะทำให้ชีวิตยังดำเนินอยู่ได้
อือหือ
อืม
และก็ในขณะเดียวกันประชาชนสามารถช่วยตัวเองได้
อืม
ครับ
นะครับก็คือมีการตรวจอาจจะเป็นการตรวจที่สามารถไปซื้อหาได้เอง
ครับ
ในขณะเดียวกันก็ สามารถที่จะมาตรวจเองที่บ้านได้
อืม
อืม
แต่ว่าในขณะเดียวกันต้องรู้ข้อจำกัดว่า
ครับ
ตรวจในลักษณะแบบนี้นั้นมันมีประเภทดีเลิศประเสริฐศรี
อืม <laughs>
ประเภท แบบ
ครับ
ห่วยๆคือถ้าห่วยๆก็ถูกๆนะครับแต่ว่า
เออ อืม อืม
ในต่างประเทศนั้นค่อนข้างแปลกตรงที่ว่าของเขาเนี่ยห่วยเขาไม่เอา
เออ
อืม
ครับแต่ว่าเอาที่แบบดีจริงๆ
ห่วยไม่เอาและดีก็ยังถูกด้วยใช่ไหมฮะอือหือเออ
แล้วก็ ชอบคำนี้นะครับดีก็ยัง
เออ
เพราะฉะนั้นเองเขา
อืม
อืม
ก็เหมือนกับว่าให้ฟรีหรือว่า
นั่นน่ะสิ
ให้ในราคาที่ถูกที่สุดที่ประชาชนสามารถใช้ได้โดยที่ ตรวจ 1 อาทิตย์สามารถตรวจได้สองครั้ง3ครั้ง
เป็นเรื่องที่แปลก
ครับ
อืม
นะครับซึ่งตรงนั้นเองถึงแม้ว่ามันจะหลุดอยู่บ้าง
ครับ
อืม
แต่ยังไงก็ตามการที่ตรวจอยู่หลายครั้ง
อืม
อืม
และในขณะเดียวกันก็ทราบข้อจำกัดของชุดตรวจแต่ละชุด
อืม
อืม
เช่นมีกำหนดไว้ชัดเจนนะครับอย่างชุดตรวจที่องค์การอนามัยโลก
อืม
สนับสนุนอยู่ ก็เขียนไว้ชัดเจนว่ามันจะได้ให้ผลค่อนข้างดีหลังจากมีอาการณวันที่เท่าไหร่
ครับ
ครับ
แล้วก็จะได้ผลดีถ้าหากว่ามีไวรัสอยู่ปริมาณเป็นจำนวนปริมาณเท่าไหร่อย่างนี้เป็นต้น
อื ม
อืม
นะครับแล้วก็ มีข้อจำกัดชัดเจนนะครับว่า ถึงตรวจออกมาแล้วเป็นลบ
อืม
ก็หมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะติดก็ได้
อืม
โดยมีโอกาสหลุดตั้งแต่
อืม
10% ถึง 20% หรือว่าถ้าหากว่าในระยะเวลาซึ่ง
อืม
ไวรัสยังโผล่อยู่นั้นอาจจะ
อืม
หลุดไปได้ถึง 40-50% อันนี้หมายถึงชุดตรวจที่ค่อนข้างดีนะครับดีแบบ
ครับ
อืม
ถูกนะครับ
ครับ
อืมคราวนี้จากเรื่องของชุดตรวจแขนซ้ายมาดูแขนขวากันบ้างนะเรื่องของวัคซีนเป็นยังไงฮะอาจารย์เพราะว่าก็แหมพอมีไฟเซอร์เข้ามาเราก็บอกว่าแหมไฟเซอร์นี่สุดยอดเลยต่างๆแต่ปรากฏว่ายังมีการสั่งซื้อ
อืม ซิโนแวคอีก 12 ล้านโดส
ซิโนแวคอีกเป็น 10ล้านโดสเลยเนี่ยฮะ
ครับ
ตกลงมันยังไงกันแน่ครับอาจารย์ฮะ
ก็ คนไทยทุกคนก็คงได้รับทราบเป็นอย่างที่ทางการได้แถลง
อืม
นะครับว่าเนื่องจากว่าวัคซีนที่
ครับ
มีประสิทธิภาพที่ดีกว่า
อืม
อัน
อืม
นี้สามารถพูดได้เต็มปากนะครับว่ามีประสิทธิภาพที่ดีกว่าเผอิญเนี่ยไม่สามารถที่จะหามาได้
ครับ
ครับ
อืม
แล้วก็ ไม่ว่าจะด้วยการซื้อจะด้วยการขอจะด้วยการแลกอะไรต่างๆก็ตาม
อืม
ดังนั้นเองก็คือมีความจำเป็น ที่ต้องใช้ของเก่าไปก่อน
อืม
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้เอง ก็มันมีความจำเป็นซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าถึงแม้มันจะมีประสิทธิภาพที่ด้อยกว่า
อืม อืม
แต่ว่าอย่างไรก็ตามคนที่ฉีดไปเต็ม
อืม
อืม
นะครับยกตัวอย่างเช่นเชื้อตายชิโนแวคชิโนฟาร์ม
ครับ
ครับ
ประสิทธิภาพในการป้องกันการติดนั้นนะครับเมื่อไปเจอกับเดลต้า
อืม อืม
หรือตอนนี้ที่มีเดลต้าบวกเดลต้าพลัสนู่นพลัสนี่
อืม ครับ อืม
อืม
ก็อาจจะการติดได้ไม่ดีนัก
ครับ
อืม
นะครับลดหย่อนลงมามาก
อืม
อืม
แต่ว่าก็ยังสามารถที่จะปกป้องรักษาชีวิตได้ระดับหนึ่ง
อ
ครับ
นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกัน
ืม
ข้อมูลนะครับที่ มีหลายฝั่งทำอยู่รวมกระทั่งถึงที่เราทำ
ครับ
ก็พบว่าเดลต้า ซิโนแวคหรือซิโนฟาร์มซิโนแวคนะฮะ
อืม
ครับ
เมื่อฉีดไปแล้วเมื่อครบ2เข็มห่างกันเดือนหนึ่ง
ครับ อืม
ความดีงามของเขาเนี่ยก็จะอยู่ประมาณเดือนหรือ2เดือน
อืม อ๋อ
หลังจากนั้นเองก็จะมีการติดอย่างมากขึ้น
อืม
และ
อืม
ก็จะเริ่มโผล่เห็นอาการได้มากขึ้น
อืม
อืม
ซึ่งตรงนี้เองนะครับถึงแม้ว่าแอสตราซึ่งดูจะมีภาษีดีกว่า
ครับ
ครับ
แต่ก็เริ่มปรากฏให้เห็นนะครับว่าเมื่อมาเจอกับเดลต้านั้น
อืม อืม
ก็ยังเริ่มจะสู้ไม่ค่อยไหว
อืม
อืมครับ
แล้วก็ภายในช่วงระยะเวลาประมาณ2 สัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับ
ก็ สำหรับชิโนแวคนั้นไม่ต้องพูดถึงนะครับว่าถึงแม้จะฉีด2เข็มแล้วก็มีการติดและเริ่มเห็นอาการชัด
อืม
ครับ
อืม
และสำหรับแอสตรานั้นก็เริ่มเห็นในลักษณะเช่นเดียวกัน ก็คือ
อืม
มีการติดแม้ว่าจะฉีด2เข็มแล้วแล้วก็เริ่มมีอาการให้เห็นชัดเจนถึงขนาดที่ต้องเข้าโรงพยาบาลเช่นกัน
อืม
ครับ
ซึ่งตรงนี้เองก็เป็นการตอกย้ำนะครับว่า ถ้า ถ้าเราไม่สามารถหยุดยั้งการแพร่กระจาย
อืม
นะครับที่มันยังระบาดในชุมชนในบ้านเรือนของครอบครัว
ครับ
ตรงนี้เองเนี่ยวัคซีนต่อให้ดียังไงก็ตามเนี่ยก็จะเอาไม่อยู่
อืม
อืม
ซึ่ง ลักษณะตรงนี้เองนะครับเป็นที่ แทบจะทุกแห่งในโลกนี้นะครับลงความเห็นเหมือนกันหมดเลยก็คือ
ครับ
ถ้าเราจะ กดดันไวรัสให้มากที่สุดนั้นหมายความว่าเราต้องฉีดให้ได้ครบ
อือฮึ โอ
90% ภาย้ใน3เดือน
อื้อ
ภายใน3 เดือนด้วยนะ
ภายใน 3 เดือน
ฮือ
อือฮึ
นะฮะครับ
อืม
ครับ
ไม่เช่นนั้นนะครับไม่เช่นนั้นเอง สภาวะที่ไวรัสเองที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆมันจะเริ่มผันตัวแล้วก็หนีออกไปจาก
ครับ
ไอ้ แรงคุ้มกันของวัคซีนเนี่ยมันจะกระเถิบออกไปเรื่อยๆ
อือฮึ
และในที่สุดแล้วนะครับและในที่สุดแล้วก็จะมีตัวประหลาดเกิดขึ้นในพื้นที่นั้นๆเอง
อือฮึ อือฮึ
ซึ่งข้อมูลตรงนี้นะครับก็อยู่ในวารสารวิทยาศาสตร์ตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วแล้วก็ปรากฏความจริงที่ประเทศจีนก็เตือนมาตั้งแต่ปีที่แล้วเช่นเดียวกันที่ต้องมีการสร้างแรงกดดันให้ไวรัสอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ต้องคุ้มกันคนให้มากที่สุดเท่าจะเป็นไปได้นะครับ
อืม
ครับผม
โอ้โห
และความคืบหน้าเรื่องของการเสนอให้ปรับวิธีการฉีดเข้าผิวหนังแทนกล้ามเนื้อแล้วครับอาจารย์ครับ
เออเป็นไงครับอาจารย์
ก็พยายามพูดอยู่ทุกวันนะมาประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้ว
อืม
แต่ว่าขณะนี้นะครับก็ ทางพวกเราเองนะครับทางหมอ
อือฮึ
แล้วก็นักวิจัยหลายๆสถาบันไม่ว่าเป็นที่จุฬาเอง
ครับ
นะครับหรือว่าที่ ทางสถาบันเขตร้อนซึ่งทำอยู่กับเรานะครับแล้วก็ทางศาสวภานะครับซึ่งก็
ครับ อือฮึ
ทำงานร่วมกับภาควิชาวิทยาศาสตร์นะครับของจุฬาเองตอนนี้เองก็ทุกคนสนใจที่จะ
อืม
ฉีดวัคซีนเข้าชั้นผิวหนัง
อือฮึ
อืม
นะครับซึ่งณขณะนี้นะครับณขณะนี้เนี่ยข้อมูลที่เรามีอยู่ในมือนั้น
ครับ
เราพบว่า ถ้าฉีดซิโนแวคไปแล้ว2เข็ม
ครับ
และภูมิเนี่ยตกลง
อืม
นะครับจนเราเรียกว่าสอบตกแล้ว
<laughs> เออ
นะครับฉีดเข้าชั้นผิวหนังในปริมาณแค่1 ใน 5ของที่ฉีดเข้ากล้าม
อื
อืม
ผลที่ได้รับนะครับจากการเจาะเลือด
ม
ครับ
14 วันหลังจากนั้น
อืม
พบว่าภูมิเนี่ยขึ้นเกือบเต็มร้อยเลย
โอ
โหน่าสนใจฮะ
นะครับ
้
อือฮึ
เท่ากัน
อืม
นะฮะคือฉีดเต็มเข็ม
อืม
เมื่อแบ่งออกไปนะครับฉีดได้5คน
ก็ได้คนมากขึ้นนะอืมอืม
ฉีด ผิวหนัง ได้ผลเท่ากัน
โอ
และ
้
อ๋อ
นะครับและเมื่อเอาไปตรวจสอบกับสายพันธุ์ต่างๆพบว่า
ครับ
สามารถสู้กับสายพันธุ์ต่างๆได้เก่งขึ้น
อืม
แม้ว่าถ้าตัวชิโนแวคเฉยๆนั้น
อืม อืม
เมื่อไปตรวจกับสายพันธุ์เดลต้านั้นพบว่า สู้ไม่ไหว
ครับ
อืม
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเมื่อมารวบรวมกับ วัคซีนที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นหน่อย
อืม
อืม
เช่นแอสตรา
อืม
อืม
แล้วก็ฉีดนิดเดียวเองเท่านั้นเองนะครับ
แต่ฉีดที่ผิวหนังอืม
ตรงนี้เองเนี่ย
อืม
ครับแต่ฉีดที่ผิวหนังตรงนี้เราก็ได้กำไร2ต่อ
อืม ใช่ฮะ
กำไรต่อแรกนะครับก็คือฉีดได้เยอะขึ้น
อืม อืม
อันที่สองสามารถครอบคลุมข้ามสายพันธุ์ได้
อ๋อฮะ
ครับ ดังนั้นเองตรงนี้เอง คือถ้าหากว่าไม่ลังเล ไม่ต้อง อะไรนะต้องรอเป็นวารสารตีพิมพ์ระดับโลกก่อน
อืมอืมอืม
นะครับตรงนั้นเองเนี่ยเรา
อืม
ข้อมูลตรงนี้เองบอกว่า
ครับ
สามารถที่จะให้ความ กำไรข้อ3นะครับก็คือว่าผลข้างเคียงเนี่ยดูจะน้อยมาก
อืม อืม
เพราะว่าคนที่ฉีดเข็มที่กระตุ้นเข็มที่3ในบุคลากรการแพทย์
อืม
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 ไม่ฉีดเต็มเข็มเข้ากล้ามนะครับจะ
ครับ
ว่ามีปฏิกิริยา มีไข้มีปวดหัวมี
อืมอืมอืม
เมื่อยมีอะไรต่างๆแต่ว่าถ้าหากว่าฉีดเข้าชั้นผิวหนังนั้นนะครับ
อืม อืม
ก็คล้ายๆเจ็บๆคันๆอาจจะมีบวมตุ่มขึ้น
อืม โหนี่น่าสนใจมาก
หรือว่ามี แดงๆหน่อยแต่ว่าปฏิกิริยาที่
อืม อืม
ถึงขนาดต้อง ล้มหมอนนอนเสื่อหยุดงานไปวันสองวันนั้นไม่มี
ไม่มีอืม โอ้ฮะ
นะครับ ซึ่งตรงนี้เองถ้าไม่คิดมาก
อืม
สำหรับ เจ้าหน้าที่ทางด้านสาธารณสุขที่ฉีดไปแล้ว
อืม ครับ
ก็ในขณะเดียวกันไฟเซอร์มาก็ยังมาไม่ครบ
อืม ครับ
ตอนนี้เองก็น่าจะพิจารณาว่าฉีดกระตุ้นไปก่อน
อืม
แล้วถ้าหากว่าในลักษณะอย่างนี้นะครับถ้าหากว่าชิโนแวคสั่งเข้ามา
อืม อืม
จะตั้ง10กว่าล้าน
อืม12 ล้านโดสอืมอืม
โดส ครับตรงนี้เองเนี่ยถ้าไม่คิดอะไรมากก็สามารถชิโนแวค2เข็มไปเลย
อืม
แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วกระตุ้น 0.1 คือ
อืม ที่ผิวหนังอืม
สำหรับกล้าไปนะครับตรงนี้ก็ดีกว่า
อ
ส่วนืการที่จะไขว้
ม อืม
ชิโนแวคกับแอสตราตรงนั้นนะครับจริงๆแล้ว
อืม
ข้อมูลที่เรามีอยู่ในมือนั้นนะครับยังไม่ชัดเจน
อืม อืม
อืม
ว่าสามารถที่จะไป
อืม
ข้าม สายพันธุ์อย่างเดลต้าหรือเบต้าของพวก
อืม
สายพันธุ์ตลาดของต่างประเทศได้
ครับผม
นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ
อ้าวคุณหมอ อืม พอดีหมดเวลาแล้วครับคุณหมอแหมอยากจะได้คุยกันต่อเดี๋ยวมีโอกาสได้คุยกันต่อนะครับนะเบื้องต้นได้ข้อมูลที่ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับคุณหมอครับเดี๋ยวว่ากันต่อครับผม
ครับได้ครับ
ครับผมขอบพระคุณครับ
ครับขอบพระคุณมากครับคุณหมอ
สวัสดี
ครับ
ครับสวัสดี
ครับอาจารย์ธีรวัฒน์
ครับ
ครับ
ครับ